เอาแล้วครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SmoodChannel ครับผม และคลิปนี้คุณมาอยู่กับเกม Into the Dead สอง part ที่สี่แล้ว มาลุยกันต่อกับ การเสพเนื้อเรื่องนะฮะ เฮ้ย เอาทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะพยายามเล่นเกมนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ส่วนคนที่ขอเกมมาเดี๋ยวก็รอก่อนนะครับ ขอดำเนินเนื้อเรื่องเกมนี้ก่อนแล้วกัน โอ้สวนข้าวโพดสวนข้าวโพดสวนข้าวโพด เฮ้ยเฮ้ยเติมกระสุนเติมกระสุน โอ้ยเมา ผมผมผมโคตรไม่ชอบเลยอะทุกคน อย่างหลอนอะ เติมกระสุนให้พร้อมเลย มันจุกยากด้วยไง มันมีที่บังตา โอเคเดี๋ยวเก็บไว้โอ้ยอย่ายุ่งกับผมสิ อย่าวิ่งมาทำไมเราเนื้อเน่า เฮ้ยนั่นไง ว่าแล้ว ว่าแล้ว มาเสียบก่อนเลย โอ้โหผมไม่รู้ผมจะรอดปะเนี่ย โอ้โอ้ได้ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเข้าทางเข้าทางเข้าทาง เออ ไม่เอาแล้วสวนข้าวโพด โอเคฮะ สี่ร้อยเมตรฮะ น่าจะทันอยู่นะ กับลูกซองสิบสองนัด อ่าด้านหน้ามี supply เก็บไว้ยิงไอ้พวกนี้ดีกว่า นี่ไง มาครับ มาครับ ขออีกสักตัว เออ อย่างนี้สิครับ
I think we're near that military base.
ฉันคิดว่าเราอยู่ใกล้ ฐานทัพนั่นแล้ว ฉันแทบจะร้องไห้เลย
Camp Hayworth.
ค่ายเฮดเวิร์ดเหรอ ใช่ ไปเลย มา ต่อเลยฮะ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะ ไปไกลมาก แต่ว่าภาพสวยนะเกมนี้ <laughs> เล่นมาสี่ part แม่งเพิ่งจะชมภาพ โอเค เฮ้ยทางนี้ดีกว่า จะอึดไปไหนเนี่ยลูกเพ่ โอ้ยโอ้ยอย่าเข้ามาใกล้ซิ เอ่อตอนนี้เราน่าจะอยู่ในชุมชนไหมดูจาก สถานที่ คล้ายๆอยู่นะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น supply อยู่ด้านหน้าครับ เอาเอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหสี่นัด สี่นัดแตกอะทุกคนเกินไปไหมโอ้โห เอ เค ไม่ใช่ damage น้อยๆนะเนี่ย ถึงไหนแล้วเนี่ย ถอยไปถอยไป supply โหสาด สาดอย่างมันอะ มาลูกซองต่อเลยฮะ ถอยไปเลยถอยไปเลยจุกคิงครับ มามา จะ ยังเพิ่งเน้นยิงฮะ เอาที่จะเป็นก่อนแล้วกัน อย่างเช่นแบบนี้ โอ้ขอขอ หมาผมไม่ค่อยได้โดดเลยอะ เป่าสอง เหลืออีกสิบเอ็ดนัด มาน่าจะรอดแล้วแหละ โอเคครับมาแย่งคิวไปช็อตสุดท้าย เหมือนเราจะมาถึงโรงนาใช่ไหมเหมือนไหมบ้านคนนี่แหละเออ
We got lucky.
เราโชคดี
There's still a few soldiers camped out here.
ยังมีทหาร บางนายที่เหลืออยู่ในค่ายนี้ อยู่พวกเขารับเราเข้ามา
They've taken us in for now.
เยี่ยมเลยทำตามที่พวกเขาบอกนะแล้วพวกเขาจะช่วยดูแลเธอ
Okay. I love you, brother.
โอเค ฉันรักพี่นะ อ้าวสองคนนี้เป็นพี่น้องเหรอ โอ้โห สวนอ้อยอีกแล้วเอ้ยทุกคนผมแปลผิดว่ะผมนึกว่าเฮเลนมันเป็นเมียพระเอกไม่ใช่ว่ะ มันคือน้องสาวเนาะเออ โอ้โหขออภัยจริงครับ มันคือน้องสาวของ ของตัวละครเรานะฮะ โอ้โห ผิดคาดฮะ แล้วก็ส่วนลูกเราก็แม็กกี้เนาะใช่แม็กกี้ก็น่าจะลูกเรา โอ้ ลูกซองเริ่มยิงแม่ตายแล้วทุกคน ดูดิแขนหลุดอะผมว่าผมยิงตัวมเลยนะ ไม่ล้มว่ะไอ้ ผีเขียว เรียกเรียกเรียกตามชื่อเสือเลยเฮ้ยอะไรเมื่อกี้ เหมือนจะเป็น supply นะด้านขวามือ แต่ผมไม่ได้เก็บว่ะ ไม่เป็นไร อุ้ยลุกมาไม่สู้ไม่เสียง เหมือนเราจะอยู่ อยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้ผมคาดเดาสถานที่ไม่ออกว่ะ โอ้ น่าจะรู้แล้วฮะ น่าจะเป็นโรงเก็บขยะหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ นะ มันเป็นสถานที่ อ่ามีรถเข็น ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องวิ่งดูต่อไป เหมือนจะใช่นะ มันเป็นแบบที่ทิ้งขยะอย่างเงี้ย ลูกซองสองนัดเองอะ โอเควิ่งต่อไป เป่าเลยฮะ โอ้ยระเบิด โอ้เยอะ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  คือถ้าผมโดนจับนี่ไปเลยเนี่ยตายเลย มีดก็ไม่มี เฮ้ย ถึงไหนวะเนี่ย อ้าว น่าจะเป็นที่ไหนสักแห่ง
James.
เจมส์เจมส์อยู่หรือเปล่า
James, are you there? Yeah.
อืม พี่ชายฉันอยู่ในปลายสายน่ะ
Corporal Garcia, my brother's on the other end.
We're keeping her safe, sir.
เรากำลังดูแลเธออย่าง ปลอดภัยฉันเกรง
I'm afraid we can't stop here long.
ว่าเราจะอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน
We're heading to the C D C camp in Headley at oh five hundred.
เรากำลัง อพยพไปที่ศูนย์ควบคุมโรค เฮดรีตอนห้านาฬิกา
We'll be taking your sister and daughter with us.
เราจะพาน้องสาวและลูกสาวของคุณไปด้วย
Look, your sister explained your service.
นี่ น้องสาวของคุณอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฉันฟังหมดแล้ว
As a soldier,
ใน ฐานะที่คุณเป็นทหาร
you know we can't wait for you.
คุณรู้ใช่ไหม ว่าเราอาจจะรอคุณไม่
For anyone.
ได้
Not anymore.
Yeah.
อืม ใช่
Yeah, I understand.
ผมเข้าใจ โอเคฮะ เราโดนทิ้งสรุปใช่ไหมเนี่ย คือเราต้องเดินเท้าเปล่าต่อเนี่ย ตอนนี้อย่างน้อยก็ปลอดภัยแล้วเนาะ ทั้งน้องทั้งลูกเรา โอเคฮะ แต่เราก็ได้รู้ภูมิหลังนะว่า ตัวเอกเรามันเคยเป็นทหารมาก่อน ก็ไม่แปลกใจเลยที่แม่งยิงปืนได้ทุกชนิดเลย สะพายด้านข้างอะ โอเคอะเดี๋ยวเนื้อเรื่องจะเป็นไงต่อวะเนี่ย คืออยากรู้มาก เป่าไปฮะ โอ้ย โอ้ยสะพายด้านข้างไปทันไหมเนี่ย โอ้ยไม่ทันวะ เฮ้ยถังระเบิด เอาไม่ใช่ถังระเบิดปะโท Supply โอเคฮะ สี่นัดแล้วอะทุกคน ดูดิ นี่แหละตัวช่วยเราถังระเบิด อันนี้ผมได้หมามาใหม่นะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นบน ขึ้นบนอะไรอะ Supply ลูกซองอะ โอเค กระสุนเลยเยอะแล้ว ระเบิด โอ้ย เกือบ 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 มันเหมือนจะเป็น เอ่อ น่าจะเป็นที่เก็บซากรถละ โอ้ supply ด้านขวา เฮ้ย ไม่ใช่ supply โอ้โห ป้อมปืนนะเมื่อกี้ ไม่เป็นไร คือเราต้องเน้นวิ่ง เน้นวิ่งไปฮะ ผมอยากรู้อ่ะ คือ เราจะรอดยังไงอ่ะ เพราะว่า ไอ้พวกทหารมันก็พา น้องพาลูกเราไปละ คือถ้าวิ่งไปอย่างนี้ผมว่าไม่รอดอ่ะ ตามเอาความตามเป็นจริงนะ โอ้ยเกือบตาย ผมสาดอย่างเดียวแล้ว ตอนเนี้ย ไปให้ถึงแล้วกัน โอเคหมด มาหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจูคิงกันเถอะ นะไม่มีให้จุก <laughs> โอเค รอดอยู่อะ ไปดูเนื้อเรื่องกันเลย
Daddy!
พ่อเหรอคะ
Hey, Maggie.
ไง แม็กกี้
I helped cook dinner.
หนูช่วยทำ มือคำสิบโทกาเซียอนุญาตให้หนูช่วย
Corporal Garcia let me help.
I bet you did an amazing job.
พ่อแน่ใจว่าลูกทำได้เยี่ยมเลย
Guess what Dad has?
เดาซิว่าพ่อมีอะไรมา ให้
Doggy friend.
พ่อพบเจ้าตู่คู่หูหมา
A doggy!
Yeah, and you can have him when I get there.
ใช่ แล้วลูกจะได้เลี้ยงมัน เมื่อพ่อไปถึง
I love you, honey.
พ่อรักลูกนะ
I love you too, Daddy.
ลูกรัก หนูก็รักพ่อเหมือนกันค่ะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย